สวัสดีครับ เราเป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดเสื้อโปโลนะครับผม วันนี้เรามาจะแนะนำผ้านะครับผม3ชิ้นด้วยกันที่โรงงานเราใช้ผลิตเสื้อยืดเสื้อโปโลนะครับผมอันดับหนึ่งคือผ้า TC Com นะครับผม ผ้า TC Com เนี่ยเป็นผ้าที่มี cotton 75% แล้วมีโพลี 25% นะครับผม เป็นเสื้อโปโลทอเป็นจุตินะครับผม ทอเป็นระบบของทำให้ผ้าเนี่ยใส่สบายนุ่มนะครับผม ผ้าไม่ขึ้นขนนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับผม ผ้า TC Com ตัวนี้เรา ขายส่งอยู่ในราคาตัวละ180 บาทนะครับผม ตัวละ180 บาทนะครับผม ใส่สบายครับ ไม่ร้อนมากครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับผมผ้าชนิดที่2ที่โรงงานเราผลิตคือ ผ้า TK ครับ ผ้า TK เนี่ยเป็นผ้า cotton 25% แล้วผสมโพลี 75% นะครับผม ซึ่งเราทอเป็นไมโครนะครับ ไมโครเนี่ยมันทำให้ทอ ผ้ามันจะ ไม่หนามากนะครับผมทำให้ไม่หนามากเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนนะครับ ผ้าตรงนี้นะครับผมมันจะสีไม่ตกนะครับผม ไม่หดไม่ยืดไม่ย้วยนะครับผม แล้วก็ เป็นผ้าโพลีนะครับ เป็นผ้าโพลี 75% ทำให้มันจะ คือออกมันจะอับมันจะอบนิดนึงนะครับผม เป็นผ้าที่ทางโรงงานเราขายอยู่ที่ประมาณ130 บาทนะครับผม ขายส่ง130 บาทนะครับผม แล้วอีกตัวท้ายนะที่โรงงานเราผลิตนะครับผมคือเป็นผ้า cotton 100% นะครับ ผ้า cotton 100% ของเราเนี่ยเป็นระบบ semi นะครับผม ผ้า cotton 100% เนี่ย จุดเสียของผ้า cotton 100% เนี่ยมันจะยืดหดย้วยและสีตกง่ายครับ แต่ว่าเราทอเป็นคอมนะครับทำให้การยืดหดย้วยของเราเนี่ย จะไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีมากและใส่สบายครับระบายอากาศได้ดีมากครับเป็นเสื้อคอกลมนะครับผม ราคาส่งเราส่งอยู่ที่ตัวละ80 บาทนะครับผม ส่งทั่วประเทศนะครับผม โรงงานเรานะครับผม จะส่งทั่วประเทศนะครับผม นี่ครับสามารถ add Facebook add ID Line และโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนกันนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามหรือว่ากด subscribe ตามโรงงานเราด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ